สวัสดีครับ ยินดีที่ได้เจอกันนะครับผมทุกคน ผมชื่อ Ozayao นะครับผมเป็น VTuber ที่อาจจะยังไม่ได้ดัง แล้วก็ไม่ได้ฮามาก แล้วก็ไม่ได้เล่นเกมเทพมากนะครับผม แต่ว่าผมอยู่ตรงนี้แล้วผมก็อยากที่จะแบ่งปันมุมเล็กๆสำหรับคนที่กำลังตามหาความสงบบนโลกออนไลน์ที่อาจจะค่อนข้างที่จะวุ่นวายนะครับ บางทีก็แค่อยากจะนั่งเงียบๆ ไม่เร่งรีบไม่อะไรมาก ใครสักคนหนึ่งที่ฟังวันว่างๆหรืออะไรเงี้ยครับ สบายๆนะสำหรับเรา ผมไม่ใช่คนพูดเก่งมากอะไรนะส่วนใหญ่ก็ชอบนั่งเล่นเกมเงียบๆคนเดียวนี่แหละ เกมที่ผมชอบเล่นเนี่ยมีหลายแนวมากเลยนะ ผมก็ไปลองมาหลายเกมครับ แล้วก็มันก็มีความสนุกของแต่ละแนวนะ เช่นแบบ Stardew ไปปลูกผักสร้างบ้านทำฟาร์มอะไรนี้นะครับผม BDO นะครับผมก็แน่นอนครับสายชิลอย่างเราก็ไปเล่นสาย life skill ปลูกผักทำฟาร์มเก็บหญ้าเหมือนเดิมเลย เหมือน Stardew เลย แต่มันเป็นคนละรูปแบบกันนะ ค่อนข้างสนุกเหมือนกัน สนุกคนละแบบนะ หรือไม่ก็เป็น Valorant เลยครับ เป็นเกม FPS ยิงปืนเลย Counter Strike ก็มีเคยเล่นครับ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็มีเกมพวกเกม RTS อีกนะ ก็คือเกมพวกสร้างฐานทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยครับ แล้วก็มีสร้างเมืองก็ชอบนะ ที่มันต้องมีการบริหารหรือมีอะไรเงี้ย ผมก็ค่อนข้างชอบเหมือนกันนะ แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นแนวไหนนะ ผมก็จะเล่นในแบบฉบับของผมเองนะ เรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ เนิบๆของเรา ก่อนหน้านี้ผมเคยที่จะทำคลิปมาก่อนแล้วนะ แล้วก็หยุดไปเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเหนื่อย แล้วก็เหมือนยังไม่ค่อยมีคนสนใจในช่วงนั้นนะผม แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมกลับมาแล้ว ผมกลับมาทำช่องอีกครั้งหนึ่งนะผมทุกคน เพราะว่าผมเนี่ยอยากที่จะแบ่งปันแล้วก็สร้างพื้นที่ที่ไม่ต้องแข่งกับใครนะ เราก็อยู่ของเราไม่ต้องเร่งไม่ต้องถูกตัดสินหรือว่ามองข้ามหรืออะไรต่างๆ ผมจะค่อนข้างใส่ใจคนดูนะ ที่เข้ามาก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆเลยนะครับผมก็ดีใจมากที่ทุกคนเข้ามาดูกัน ถ้าทุกคนกำลังมองหาเพื่อนเล่นเกมที่อาจจะเข้าใจคุณไม่ว่าเกมที่คุณเล่นน่ะเก่งหรือไม่เก่งไม่ว่าจะพูดมากหรือพูดน้อย ผมก็อยู่ตรงนี้นะผมเป็นมุมเล็กๆกับเพื่อนๆหรือว่าทุกคนด้วยนะผมขอบคุณที่แวะเข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมของผมเนาะเปิดตัวอย่างเป็นทางการของ VTuber ของผมนะและถ้าทุกคนรู้สึกว่าช่องนี้เนี่ยอาจจะเหมาะกับทุกคนนะ ผมก็ฝากทุกคนด้วยนะครับผมไว้ด้วยนะครับแล้วเราก็มาเป็นส่วนหนึ่งในช่องของเรากันนะทุกคนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผม Ozayao ครับเป็น VTuber เฉยเลยที่พูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าผมจริงใจครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปทุกคลิปของผมด้วยนะตั้งแต่ก่อนหน้านี้หรือว่าต่อจากนี้ไปนะครับผมก็ฝากทุกคนไว้ด้วยนะครับทุกคนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันในคลิปต่อไปขอบคุณมากนะครับ